สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาดูวิธีการเพาะต้น วอเตอร์เคส กันนะครับนี่ครับคือต้น วอเตอร์เคส ของผมนะครับหลักเลยนะครับเราต้องมีต้นกล้าพันธุ์แบบนี้นะครับนี่ครับผมได้ตัด มาจากต้นกล้าพันธุ์ที่ผมได้เพาะชำไว้นะครับให้เป็นกิ่งแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เสียบได้เลยครับเสียบไปที่ดินปลูกที่เรามีนะครับนี่ครับเสียบลงไปได้เลยครับ เสียบแบบนี้ครับไม่ยากครับง่ายง่ายมากๆนะครับเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆนะครับไม่ยากนะครับ แล้วก็เราสามารถมาจำหน่ายให้กับลูกค้า ก็ได้นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางเรื่องของการเพาะต้นกล้าผักนะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ยากก็นำมาฝากกันท่านใดที่มีต้นพันธุ์อยู่แล้วก็สามารถที่จะขยายแบบนี้ได้นะครับนี่ครับจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ จากนั้นเราก็รดน้ำอีกสัก ห้าถึงเจ็ด วันเราก็ให้ปุ๋ยนะครับก็รากเขาก็จะเดินก็สามารถนำมาจำหน่ายได้นะครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆไม่ยากสำหรับการเพาะชำต้น วอเตอร์เคส นะครับก็ ลองดูนะครับ